สนับสนุนโดย Inspiration Game Store ซื้อกันได้เยอะนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนั่นอยู่กับผมเมริกันคาร์สิเชนเนี่ยนะเกมเมอร์ก็ดีถ้าวันทีกูก็พูดไม่ถูกนะฮะ Information อะไรวะอ้าวชิบหายละโอเคครับอ่าเกมในเกมเด่นต้อง Inspiration Game Store นะอย่าลืมไปซื้อกันนะเยอะนะครับอ่าถ้าไม่มีตังค์ซื้อไม่มีตังค์แค่นะฮะประมาณนั้นนะครับโอเค อ่า อะไรวะ <laughs> โอเคอ่ะงั้นก็เกมนี้นะมันคือเกมอะไรรู้ไหมถ้าไม่รู้นะจ๊ะก็รู้ซะนะ <laughs> โอเคฮะเกมนี้มีชื่อว่า Mouse Simulator อ่าเมาส์ที่ว่าดูที่ไงที่เราเลื่อนยังไงไม่ใช่นะนั่นมันเมาส์ก็เมาส์เหมือนกัน ไอ้เมาส์ที่ว่าไอ้นั่นไงที่ว่าเขาคุยกันไงนั่นมันเมาส์ เมาส์ที่ว่าเป็นหนูไงโอเคเลิกเล่นเมาส์ไงฮะอ่าเมาส์ที่เป็นหนูใช่จำลองการเป็นหนูนะฮะอ่าการเป็นหนูที่ดีนะฮะโอเคฮะ level slash อย่า อ่า freedom อ่า apartment โอเคฮะเราเป็นแบบ อ่าอิสระนะจ๊ะอย่ามันก็อย่า เกมนี้ก็นะเป็นยังไงก็ค่อยดูกันอีกทีนะจ๊ะอ่าว่ากันไปนั่นนะจ๊ะ อย่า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 โอ้ my god ถ้าใครอยากได้เกมนี้ก็บอกกันได้จ้ะโอเคฮะ มันจะนานกันไปแล้ว เราเซเราเซโอ้ my god โอ้ my god สวัสดีเราเองสวัสดีเราเอง สวัสดีนะเราเองเนี่ย พี่นาครับพี่นาครับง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 ับเฮ้ย ลงพี่โจเพชรเราเย่ให้อย่า โห เกมนี้อ่าไม่ครับ ไม่ครับรับประกันนะฮะเอ้ยอะไรเนี่ยตัวอ่าไม่รู้จักนะจ๊ะเอ้ย Pewdiepie ย่าเฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ยจะดูแบทแมนล่ะจะดูแบทแมน ยกหัวยกหัวเอ้า เฮียแบทแมนยกหัว อืมกระโดดอืมกระโดดเอาเออ แบทแมน แบทแมน Pewdiepie ช่างมันเอ้ไม่ใช่ช่างมัน Pewdiepie เดี๋ยวจ้ะ เฮ้ย หนูชอบเพลไอ้หนูชอบแบ็คแมน เออหนูเอ้ยนี่ห้องหนูอ่ะเนี่ยเห็นไหมตัว เอ็ม ก็คือเมาส์นะ เออก็หนูชอบแบทแมนจริงเอ้ยคนมาคนมาหลบใต้เตียงนะจ๊ะอ่ะเฮ้ยชิบหายแล้วอ๋อหลบไม่ได้ และนี่ก็คือเตียงของบ้านหนูนะฮะไม่ใช่นะขึ้นไป สวัสดีครับผมชื่อหนูนะครับ โอ้ย งับงับงับ โอเคเราต้องไปเอาเอ้ยมึงร้องหาพ่อตั้งนานเฮ้ย เอาเอาเอายิ่งร้องก็ยิ่งหลอน กระโดดโอเคฮะเราจะไปรีวิวจากข้างล่างก่อนนะฮะ จากเกมนี้ดูได้รู้เลยว่ากราฟิกนะฮะอ่า ห้องผนังสีแดงรู้ถึงรสชาติของเลือดนะจ๊ะ อย่ามันฟักโก้อย่าอย่าอย่า รู้ถึงรสชาติของเลือดนะจ๊ะหรือจะโคมไฟนะฮะรู้เลยว่าโคมไฟเป็นยังไง เกมนี้นะได้ความสนับสนุนจากไมค์คราฟ ไมค์คราฟนะเฮ้ยเกมนี้ดีไม่ดีสร้างจาก ผู้สร้างเป็นคนสร้างไมค์คราฟหรือเปล่า เอ้ยกีตาร์ เดี๋ยวหนูเล่นกีตาร์ให้ฟังค่ะเออ เดี๋ยวนี้ขึ้นไปก่อนโอเคกระโดดค่ะอย่ามันฟักเกอร์ หนูจะเล่นกีตาร์หนูจะเล่นกีตาร์ หนูจะเอาปลาโลมา ปลาโลมากระโดดค่ะอย่าเอาชิบหายแล้ว กระโดดกระโดดอย่า กระโดด กระโดดโอ้ย ไม่เอาแม่งแล้ว <laughs> โอเคครับ จากเกมนี้เราจะรู้ได้ว่ามีแบ็คแมนนะแบ็คแมนโยกหัวโจ๊ะโจ๊ะ นี่ผมปรับแฟบผิดวะเนี่ยถ้ามันแหลกเนี่ย ถ้าแหลกก็ขออภัยนะเพราะว่าอาจจะปรับแฟบผิดก็เป็นได้เอา เออ เอออย่าโอ้ยเย็ดเนยเอ้ยเนยเนย <laughs> ได้โอ้ย แบ็คแมนโยกหัวอย่าอย่า โอ้โห มึง present ได้หมดเลยนะโซนงโซนี่อะไรนะอย่าโซนี่เวกป่ะนั่นโซนี่เวกัส อย่าไอโซนี่ที่ว่าเป็นรถเครื่องว่ะนั่นมันโซนิกโอ้ my god โอ้ my god เล่นเองตบมุกเองว้าวอย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตกนะโอ้ยอ้าว อุ้ยโอเคฮะ เกมนี้นะอยากผมอยากให้ทุกคนลงมาเล่นเองนะฮะอ่าอยากได้ก็บอกนะครับอยากให้ลองมาเล่นเองไงโอเค แหมออกข้างนอกได้ปะเนี่ยลองดูดิ ออกได้ดิฮาเลยเนี่ย ฮึบ ฮึบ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 ไม่ได้นะฮะ โอเคฮะ part นี้ก็ไม่อยากมีอะไรมากนะฮะบอกรักผัวไม่ใช่กูก็บอกรักผัวตลอดนะตลอดเลยตลอดเลยตลอดเลยตลอดเอ้ยเดี๋ยวจะได้จะได้ละ เฮ้ยเอาชิบหายฮะ กระโดดกระโดดย่า อันสุดท้ายละอันสุดท้ายละอ่าลองไปดูนะฮะอันสุดท้าย <laughs> หัวเราะหาพี่มึงเหรอ เอาต้องขนลุกเลยอย่า อย่ากระโดดฮะโอ้ยตรงนี้รู้เลยว่าต้องกระโดดนะจ๊ะ กระโดด อุ้ยโอเคฮะ โอเคฮะงั้น part นี้ก็นะก่อนจะหยุดนะอย่าเพิ่ง ก่อนจะหยุดคลิปหรือจะปิดคลิปนะอย่าลืมกด subscribe and like นะฮะ dislike ก็ได้นะโอเคแต่สิ่งสำคัญก็คือกดกด dislike ว่ากด sub นะครับโอเคบอกเพื่อนๆน้องๆมามาไอ้นี่ก็ได้นะจ๊ะโอเคฮะ บ๊ายบายนะฮะ